แอลกอฮอล์อย่าเพิ่งใส่เลยแต่เอายาญี่ปุ่นลงเลยดีกว่า กรรไกรตัดเล็บมีไหม กรรไกรตัดเล็บ
มีกรรไกรตัดเล็บครับกำลังเอาอยู่
เฮ้ยกรรไกรตัดเล็บต้องใช้แอลกอฮอล์ก่อนเช็ดแอลกอฮอล์แล้วเอาแอลกอฮอล์มา
ฉีดเลยพี่
เจ็บไหม การหายใจ
นักรบย่อมมีบาดแผล
ลื่นลื่น
มันมีภาพ
ตรงหลังมันโอ้ยอย่าอ้าสิมิกเอ้ยอย่าสิ เดี๋ยวคนเข้าใจผิด โอ้ยมิกมิกมิกเสียงอย่างนี้เสียงอย่างนี้ เสียงอย่างนี้เรตติ้งเอาไปเลยลูก
อีกนิดเดียวพี่มิกอีกนิดเดียว
이건 누가 봐도 사랑일 텐데.
ถ้ามาระยองนะครับ ต้องร้านปลาโอซีฟู้ดนะครับผม อร่อยมาก ร้านปลาโอซีฟู้ดครับ ของสดอร่อยมาก ๆ เลยครับ